กระบี่มือหนึ่ง
อยากจะซื้อตุ๊กตา หนังสือ
บ่นอะไรครับเปียกครับงึมงำงึมงำฮะบ่นอะไรฮะ
คือพี่ช่วงนี้ปิดเทอมไหมคะคือเด็กๆที่บ้านน้องก็วิ่งป้วนไปเปี้ยนมา
ครับ ครับ
น้องเห็นเนี่ยนะคะเรื่องของแบบน้องเป็นนางฟ้าน้องเป็นนางฟ้าที่จิตใจดี
โอ้ครับ ดีครับ
น้องก็อยากจะซื้อของให้เด็กๆ
ถ้าเรื่องเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยต้องถามพี่ครับพี่มีกิจกรรมนะที่เหมาะกับน้องๆหนูๆมานำเสนอครับกิจกรรมนี้นะครับผู้ชมครับได้ทั้งของเล่นนะได้ทั้งทักษะและยังได้ความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยครับนั่นคือกิจกรรมพับตุ๊กตาผ้าขนหนูฮะ
ตุ๊กตาผ้าขนหนู
ใช่เลยเปียะผ้าขนหนูแบบที่ใช้ในบ้านนี่เลยใครจะไม่นึกนะว่าผ้าขนหนูเนี่ยนะครับเอามาม้วนมาพับมาจับมาบิดมาปั้นเนี่ยจะกลายเป็นตุ๊กตาผ้าขนหนูได้นะ
โอ
และก้ระบี่มือหนึ่งคนนี้ยังเป็นคนไทยคนแรกครับคุณผู้ชมครับที่ออกแบบตำราสอนพับตุ๊กตาผ้าขนหนูด้วยครับพี่เขามารออยู่แล้วครับนั่นเห็นไหมฮะเขามานั่งรอเตรียมสอนพับตุ๊กตาผ้าขนหนูอยู่แล้วครับไปชมกันเลย
ไปเลยค่ะ
สวยมาก
มือหนึ่งในดวงใจ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผ้าขนหนูอันนุ่มนวลชวนฝันสีสันสะอาดตาน่าใช้เหล่านี้สามารถรังสรรค์ให้เป็นผลงานศิลปะน่าประทับใจได้ ก็ด้วยฝีมือการออกแบบม้วน พับ จับ บิด ของนักออกแบบตุ๊กตาผ้าขนหนูสัญชาติไทย คุณไพฑูรย์แสงสี เจ้าของฉายา โทเวลครีเอเตอร์คนนี้ล่ะครับ
ผ้าขนหนูเนี่ย มันมีคุณสมบัติ ของขนของผ้าจะช่วยล็อก จะล็อกระหว่าง ส่วนที่เราพับเนี่ยให้อยู่ คงรูปได้ แล้วก็เวลาสัมผัสเนี่ยมันมีความรู้สึก ที่เราสัมผัสกับผ้าได้ครับ
จากอดีตพนักงานรูมสจวตบนเรือสำราญชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกาสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวผู้ออกแบบตำราตุ๊กตาผ้าขนหนูในปัจจุบันก็รวม 14 ปีแล้วล่ะครับที่พี่ไพฑูรย์ริเริ่มผลิตตำราออกแบบตุ๊กตาผ้าขนหนูตั้งแต่ปีค.ศ. 2002 โน่นล่ะครับ จากจุดเริ่มต้นที่คิดทำเพื่อประดับประดาห้องพักผู้โดยสารบนเรือสำราญ พัฒนาสู่ตำราการสอนพับตุ๊กตาผ้าขนหนูที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศกว่า 200,000 เล่มแหม ชักน่าสนใจแล้วล่ะครับว่าทำได้อย่างไร
ก็อยากจะเผยแพร่เพราะว่าตัวศิลปะการพับตุ๊กตาผ้าขนหนูมีประโยชน์มากมายมากมายจริงๆอันแรกเลยสำคัญคือมันเรื่องของความรู้สึกอะไรที่เราทำเรื่องของความรู้สึก ของคนให้คนรับซึ่งเราเอาตรงนี้เป็นสื่ออยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นความสุข ที่ผมว่ามันมีประโยชน์มากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็ก ใช่ไหมฮะเด็กเล็กๆเนี่ยผมไม่สอนเด็กป.2 ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะ ด้วยพัฒนาการกล้ามเนื้อซึ่งเราจะต้องม้วนผ้าจับบิดนี่แล้วก็เรื่องของเด็กเนี่ย จะมีความ สนใจ อยู่ช่วงสั้นมาก15 นาทีก็เก่งละที่จะสนใจในจุดเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับแต่วันนั้นน่ะ ชั่วโมงกว่า เด็กสนุกมากเด็ก ซึ่งแปลกครูบอกไม่เคยเห็นเด็กนิ่งแต่วันนั้นเด็กนิ่งแล้วก็ทำได้เราก็จะรู้สึกว่าเด็กเล็กก็ได้
ปัจจุบันคุณไพฑูรย์เป็นวิทยากรรับอบรมฝึกสอนการพับตุ๊กตาผ้าขนหนูให้กับโรงแรมชั้นนำและผู้ที่สนใจมากมายเลยล่ะครับ ด้วยผืนผ้าสี่เหลี่ยมขนฟูนุ่มบวกกับความคิดสร้างสรรค์จนก่อเกิดเป็นไอเดียศิลปะตามจินตนาการได้กว่า100รูปแบบแล้วล่ะครับ ว้าวอยากจะรู้จริงๆว่าพับเป็นตัวอะไรได้บ้าง เอาไปดูกันครับ เริ่มกันที่ผ้าผืนสีเขียวอ่อนสะอาดตาผืนนี้ครับ ม้วนม้วน บิดบิด ชนิดคล่องแคล่วว่องไว ผ่านไปแวบเดียวนกตัวน้อยตัวนิดก็พร้อมโผบินแล้วครับ ส่วนผืนนี้มาดูกันครับว่าจะม้วนจะพับจะปิดเป็นตัวอะไร โอ้โห สัตว์โลกล้านปีไดโนเสาร์ตัวใหญ่นั่นเองแหม น่ารักเชียว และแม้กระทั่งสัตว์ใต้ท้องทะเล หน้าตาแปลกประหลาดอย่างเจ้าม้าน้ำ คุณไพฑูรย์ก็สรรหากลวิธีการพับออกมาได้เช่นกัน และตุ๊กตาผ้าขนหนูที่เป็นที่นิยมกันนั้นก็คงไม่พ้นเจ้าตัวนี้ครับ ห คู่ ชูรัก และยังมีตุ๊กตาสารพัดสัตว์อีกมากมายที่คุณไพฑูรย์สามารถปั้น ม้วน บิด แต่งให้ครบทั้ง12นักสัตว์เลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย งู แพะ ลิง สุนัข เสือ โอ้ยเพียบน่ารักน่ารักทั้งนั้นซึ่งขอบอกเลยครับว่ากว่าจะได้เทคนิคการพับแต่ละแบบคุณไพฑูรย์ใช้เวลาในการคิดค้นไม่น้อยเลยล่ะครับ
หลังจากที่เราคิดได้แล้วว่าจะทำอะไรก็คือเราต้องดูว่า แน่ๆผ้านี้ต้องเป็นผ้าขนหนูเท่านั้นด้วย concept ของมันที่จะยึดเกาะกันในการม้วนพับจับปิดหรือในการปั้นขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นผ้าอื่น napkin เช็ดปากหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะไม่มีคุณสมบัติอันนี้คราวนี้เทคนิคในการพับก็จะต้องดูว่ารูปแบบของมันว่าเราจะทำแบบอะไรทั้งที่พื้นฐานของการทำตัวเนี่ยจะ เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องมาดูสรีระของตุ๊กตาที่เราจะทำว่าเราจะแบ่งออกมาเป็นแบบ แนวธรรมชาติก็คือสมบูรณ์แบบธรรมชาติของเขา หรือออกเป็นแนวการ์ตูนแฟนซีเอามานั่งมาอะไรต่างๆคราวนี้ในการคิดเนี่ย ก็ต้อง ตั้งไว้ต้องตั้งเพื่อว่าจะทำอะไรมีทั้งสัตว์บกสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำสัตว์ทะเลอะไรก็แล้วแต่ ก็คือการบีบการจับการขึ้นรูปอันนี้คือเทคนิคสำคัญ
จนปัจจุบันตุ๊กตาผ้าขนหนูเหล่านี้ได้ถูกพัฒนาไปเป็นของชำร่วยของประดับประดาในกระเช้าของขวัญ และใช้ในงานโอกาสต่างๆตั้งแต่เกิดจนตายได้อย่างมีคุณค่าและน่าประทับใจครับ
ก็อย่างที่ผมบอกมันผูกพันกับสิ่งนี้มันผูกพันกับเราตลอดเวลาเหมือนผ้าเช็ดตัวซึ่งเราต้องใช้เช็ดตัวทุกวันไม่ว่า ตอนนี้เอามาทำเป็นกระเช้า เอามาเริ่มทำเป็นผ้ารับไหว้แต่งงานใช่ไหมเอามาทำของชำร่วยอะไรต่างๆเนี่ยแล้ว ก็แต่งงานอ่ะ ตั้งแต่ทำกระเช้าอวยพรในโอกาสต่างๆเรียนจบ ลูกคลอดลูกใหม่เรียนจบป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำกระเช้าและเลือกตุ๊กตาที่ใส่เข้าไป
และนี่แหละครับคือเจ้าของตำนานนักออกแบบตุ๊กตาผ้าขนหนูที่ตั้งใจทำผ้าให้เป็นได้มากกว่าผืนผ้าธรรมดา ไพฑูรย์แสงสี โคเวล ครีเอเตอร์
โอ้ยน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยพี่ทำได้หลากหลายรูปแบบด้วยอะ
เห็นนะฮะ พี่บอกแล้วว่าจะต้องถูกใจเด็กๆแถวบ้านเปียแน่นอนครับ
พี่ไพฑูรย์เนี่ยเก่งมากนะคะ สามารถพับผ้าขนหนูเนี่ยเป็นรูปนักสัตว์เนี่ยครบทั้ง 12 ตัวทำได้หมดเลย
และไม่ใช่แค่เล่นพับเพลินๆนะครับเปียครับยังพับเป็นของขวัญนะแล้วไปมอบให้กันตามโอกาสต่างๆได้อีกด้วยมีประโยชน์หลายสถานฮะ
แล้วที่น่าชื่นชมเนี่ยนะคะ นอกจากจะพับได้หลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ พี่ไพฑูรย์นะคะ ยังทำตำราสำหรับผู้ที่สนใจนี่ โอ้โห เรียนได้เลยเนี่ยโอ้
นี่ไงครับคุณผู้ชมครับที่เรียกว่าคนเก่งคนมีความสามารถแต่ไม่ยอมเก็บไว้กับตัวคนเดียวเห็นไหมยังมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สอนคนอื่นต่อแบบไม่มีห่วงวิชาอีกด้วยครับ
เก่งจริงเจ๋งจริงแบบนี้ละค่ะ สมแล้วล่ะค่ะที่เราสองคนเนี่ยขอยกนิ้วให้ทั้งสองนิ้วเลย
สุดยอด